อ่ะภูวินคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
อ่ะพูดถึงการร่วมงานกับวิโอเลตหน่อย
อุ้ยพี่วีน่ารักมาก บอกว่าแบบอย่างที่บอกตอนเวทีนะคือตอนที่ผม เจอพี่วีในเซตครั้งแรกอ่ะคือตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาเป็นพี่ที่เราแบบฟังเพลงเขาตลอดเลยแล้วแบบ เห็นแต่เขาเนี่ยแบบตั้งแต่ The Voice เราไม่เคยคิดว่าแบบเออเราจะได้มาร่วมงานกับเขาดังนั้นพอเข้าฉากพอเข้าเซตเนี่ยก็ตอนแรกก็รู้สึกเกร็งมากแต่พี่เขา friendly มากพี่เขาช่วยแบบ พยายามแบบเล่นกับเราแบบต่อมุกกับเราด้วย ช่วยเราผ่อนคลายขึ้นแล้วด้วยแบบ ด้วย บริบทของ MV นี้เนาะมันต้องแบบมีความแบบเยอะๆนิดหน่อยเราก็แบบโอ้ <coughs> พี่เขาโตกว่าเราเยอะเลย เราก็ ตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าพอทำงานกับพี่เขาพี่เขาน่ารักมากแล้วช่วยเราเยอะมากครับ
อืมนะตอนที่ก่อนจะเจออย่างเงี้ยเราคิดไว้ว่าแบบพี่เขาเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วตอนนี้ก่อนที่เจอก็จะมี image เขาจากหนังเรื่อง One for the Road เพราะมันเป็นหนึ่งในหนังที่เราชอบมาก แล้วมี image ของความแบบ โตมากๆ ความเป็นแบบผู้ใหญ่มากๆ ความ mature มากๆ แต่พอมาเจอพี่เขาตัวจริงๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขา friendly กว่าแบบกว่า character นั้นเนาะไม่ใช่ในจอนะแต่กว่า character นั้นที่เขาเล่นออกมามาก ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้เยอะ แล้วก็ ทำให้ตัว MV เนี่ยก็มีแบบมีเคมีหรือว่ามี energy บางอย่างที่เออเราก็ไม่ได้คิดว่า จะมีกับเขาขนาดนั้นตอนแรกครับ
อืมแล้วได้แบบถามเทคนิคการร้องเพลงจากพี่เขามาบ้างไหมคะ
ฮะก็มีคุยเรื่องเพลงครับผมแต่ว่า เรื่องการพัฒนาของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ผมต้องทำเรื่อยๆเนาะก็ มีการคุยกันว่าแบบเออแบบเทคนิคถึงการร้องเพลงการแบบแต่งเพลงการเขียนเพลงว่าเออพี่เขาเป็นสไตล์ไหนเป็น type ไหนครับก็ช่วยผมได้เยอะเหมือนกันครับ
อ่ะพูดถึงงานเพลงแล้วนะเราก็เพิ่งแบบไปโชว์ร้องเพลงจากงานที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพิ่งกลับมาจากโตเกียวไทย festival ครับผมก็เป็นงานที่ สนุกมากๆเลยครับคือเป็นงานที่เป็นของทางสถานทูตจัดนะก็ได้ไปเจอ ได้ไปเจอแฟนคลับญี่ปุ่นแล้วก็ได้ไปเจอทั้งคนญี่ปุ่นในแง่มุมใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดว่าแบบเออแบบไทยเราจะมีการจัดงานแบบนี้ด้วยเพราะว่าก็ต้องเรียนตามตรงว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้จักงานนี้มาก่อนจนได้ไปก็มีความรู้สึกว่า เออเอ้ยมันเป็นงานที่ดีเหมือนกันสำหรับทั้งตัววัฒนธรรมไทยและซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้วยครับก็
อืม
หวังว่าจะมีงานแบบนี้เรื่อยๆครับผมไม่ว่า ใครจะไปก็ตามเพื่อแบบเอ้ยเผยแพร่ทั้งเพลงไทยทั้ง T-Pop ทั้งอะไรต่างๆครับ
อืมแฟนๆที่ญี่ปุ่นให้การตอบรับเรายังไงบ้างคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยแฟนญี่ปุ่น เป็นแฟนคลับที่แบบ support เรามากหน้างานแล้วก็ทั้งหลังบ้านด้วยมีทั้งส่ง food มีทั้งส่งนู่นนี่นั่นแล้วก็จำนวนแฟนคลับที่มาและ energy ที่ให้หน้าเวทีเนี่ยคือเต็มร้อยครับนั้นเขามา เต็มร้อยแล้วเราก็ต้องให้กลับเกินร้อยครับ
อืมเป็นการไปกลับไปญี่ปุ่นคู่กับพี่พรเนาะใช่ครั้งที่สอง
ใช่ครับเป็นครั้งที่สองครับใช่
อืม ได้กลับไปแบบเที่ยวไหนต่างจากครั้งแรกไหม
<chuckles> รอบแรกก็มีวันเที่ยววันสองวันครับผมแต่ว่ารอบนี้ด้วยความที่ time frame ผมติดสอบของมหาลัยครับก็เลยได้บินตามคนอื่นเข้าไปคืนวันที่ 19 แล้วก็เช้าวันที่ 20 ก็คือขึ้นเวทีเลย แล้วก็กลับเลยครับ <laughs> ไม่ได้มีเวลาทำอะไรเลยก็
นะ
จริงแล้วที่เห็นอยู่ต่ออีกวันวันที่ 21 ก็คือ ไล่เดินสายสัมภาษณ์สื่อเนี่ยแหละครับผมไม่ได้ <laughs> มีโอกาสได้เที่ยวเลยเลยใช่ก็เลยหวังว่าก็คุยกับพี่ปอนไปว่าแบบถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบ แบบจัดทริปกันจริงๆจังๆไปเที่ยว
อืม
เพื่อได้แบบไปเก็บในสิ่งที่เรายังไม่ได้ไปเก็บกันครับ
เรื่องอะไรคะที่อยากไปกัน
เมืองอะไรที่อยากไปเหรอครับ คือผมอยากไปหลายเมืองครับผมอยากไปแบบเส้นทางแบบ จากเหนือลงใต้ครับผมก็คือเริ่มจากฮอกไกโดแล้วค่อยๆไล่ลงมาใต้เรื่อยๆอาจจะไม่สุดที่โอซาก้า ก็ไกลแล้วไม่ก็ฟุกุโอกะซึ่งไกลมากครับ
เออเออก็คือเราก็อยากชอบ
อุ้ยโทษครับ
เข้าประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ
อ่าใช่ครับก็อยากให้เขาสัมผัสด้วยเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เที่ยวต่างประเทศด้วยครับผมก็เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นที่ที่เราเคยไปแล้วแล้วเราชอบด้วยก็อยากจะพาเขาไปครับ
พูดถึงไปต่างประเทศเราแฟนมีตแต่ละประเทศของเราครบหมดยังคะตอนนี้
ยังไม่ครบครับผมแต่ก็ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ฝากรอติดตามทางประกาศทาง IG ของพวกผม
อ่า
แล้วก็ทาง IG ของและทุกช่องทางของ GMMTV ครับ
ใบเป็นภาษานั้นๆหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ครับ <laughs> ตามนี้เลยครับไม่ได้ครับ
เอออันงั้นอันที่บอกได้นิดนึงแล้วกัน LOL ของเราเนาะไปถึงไหนแล้ว
อ่าใช่ครับก็ขายบัตรไปแล้วก็
ถึงไหนแล้ว
หมดแล้วด้วย <laughs> ก็เป็นวันที่ 24กับวันที่ 25 มิถุนา
การซ้อมของเราไปถึงไหนแล้วคะคู่เรา
ก็การซ้อมก็เริ่มไปได้ระดับหนึ่งแล้วครับผมก็บอกเลยว่า ด้วยความที่รอบนี้คนมันเยอะเนาะจำนวนเพลงของแต่ละคู่มันก็ จะน้อยกว่า feel fan fun หน่อยนะครับผมแต่ว่ารับรองว่าแต่ละคู่มีแต่ละอรรถรสมีแต่ละความสนุกเพราะว่าอย่างเช่นทั้งคู่ผมเองเนี่ยพอได้ซ้อมพอได้เห็นโชว์แล้ว นั่งคุยกับพี่ปอนว่าโห เออในเวทีนี่มันต้องเดือดแน่นอน ดังนั้นคู่อื่นก็ไม่แพ้กันครับ จากที่ผมได้ไปลองแบบแอบส่องการซ้อมของเขาดูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน รับรองว่าคนที่ซื้อบัตรแล้วไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
คู่ของเรามีอะไรไปบัฟคู่อื่นเราคะ
ฮะ
คู่ของเรามีอะไรไปบัฟคู่อื่นเราคะ
คือคู่อื่นเขาอาจจะมีเอกลักษณ์แบบชัดเจนนะผม อย่างเช่น บางคนก็อาจจะไป way ตลกไปเลย หรือว่าบางคนอาจจะไป way แบบสาย perform ไปเลย ผมว่า สิ่งที่คู่ผมสามารถทำได้คือให้ทุกอย่างในโชว์เดียวครับ
เออ
ให้ทั้งความจริงจังให้ทั้งความสนุกให้ทั้งความ joy ให้ทั้งความม่วนได้หมดเลย
ล่าสุดเห็นมีรูปออกมากับคู่คนอื่นๆด้วยเจมีไนน์ใช่ไหมจะมีการแบบว่าทำอะไรนะสลับคู่กันไหมคะ
ฮะจะมีการสลับคู่กันไหมก็คงไม่มีสลับคู่กันหรอกครับ แต่ว่าจะมีการร่วมโชว์ดีกว่า
อ่า
คือมีการไป collab กับคนนู้นคนนี้ว่าแบบเอ้ยฉันอยากทำโชว์แบบคนนี้ฉันอยากทำโชว์แบบนี้ ซึ่ง พอมันก็อยู่กัน16 คนแล้วเนี่ยแต่ละคนมันก็มีไอเดียก็ มี โชว์ในหัวหลายอย่างครับผมที่แบบ อยากจะ ให้คนดูได้ดู อยากจะให้คนดูได้experience กันก็ฝากติดตามดูด้วยครับ เพราะผมบอกเลยว่าไอเดียของ 16 คนพวกเราเนี่ย สุดมากแต่ละอย่าง
อืมฝากถึงแฟนๆเนาะออนไลน์ก็ยังซื้อได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ออนไลน์ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับทาง TTM Live นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรไม่ทันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ